สำหรับคลิปนี้นะครับสายซูห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่เป็นการเปิดตัวนะครับโปรเจกต์ใหม่ของ 2T MotoBike นะครับซึ่งเป็น Suzuki นะฮะก็บอกเลยว่า Akira 110 คันนี้นะครับเป็นคู่ปรับของลุงโนวาชัดๆเลยนะครับและที่สำคัญนะฮะอย่าหาผมคุยนะครับฝันร้ายของ 150 cc กำเนิดขึ้นอีกคันแล้วครับ
บางคนมีรถอยู่ในมือจอดอยู่ในเล้าไก่จอดให้ผักขึ้นหรืออะไรเนี่ยลองมาปั้นดู
อืม
คุณมาถูกทางแล้วนี่
นี่
เอาบัมบัมมันน่ะ
เริ่มต้นใหม่วันนี้ ฉลองรับโบนัส 50 เปอร์ฟรี แถมได้ลุ้นรับของรางวัลอะไรอีกมากมาย 1 ล้านต่อเดือน อาทิเช่น ปั๊มแมลงสาบ 5 รางวัล ปั๊มโลโก้แดง 10 รางวัล ปั๊มด้วง 15 รางวัล ปั๊มโลโก้ขาว 30 รางวัล ปั๊มผีเสื้อ 50 รางวัล หรือแลกรับสิทธิ์เงินรางวัลแทนก็จัดไป เริ่มต้นรับความมันไปกับเรา
@UFAEasy3 ของแท้ต้องมีแอทข้างหน้าเท่านั้น
วันนี้อยู่สนาม ที่เทพนครตั้งใจ อันนี้คุยกันแบบ ง่ายๆนะฮะผมมองว่า
อืม
ดาวดวงใหม่ได้กำเนิดแล้วเว้ย
เฮ้ย
มันเป็นรถนอกกระแสอะ ใครๆก็นึกถึงยามาฮ่าแบบ ใช่ป่ะ
ใช่
ยามาฮ่าฮอนด้าคาวา
ใช่
แต่ซูซูกิไม่มีเลย
เอ้ยซูซูกิมีน้อยนะ มีน้อยมากนะ
ไม่มีจริงอันนี้ไม่มีเลยคืออยากจะ Presentation นะคนคลิกเข้ามาดูน่าจะรู้แล้วว่าจะถ่ายรุ่นอะไร บอกเลยว่าเป็นรถกระเทยที่ ถ้าเขาแรง แรงจริงๆก็ นั่นแหละอาจจะเป็นคู่ปรับลุงโนวาได้ ซึ่งก็ เขาเรียกว่าพร้อมแจ้งเกิดนะฮะพร้อมแจ้งเกิด
อันนี้รุ่นอะไรเนี่ยพี่
อากิระ
กี่ซีซีอะพี่
น่าจะมันเริ่มจาก100 110 120อะไรเงี้ย
อ๋อ
อันนี้คือตามซีซีจากโรงงาน เนี่ยแล้วจุดเด่นเขาจะมีตรงนี้เขาว่า Jet Cool มาดู Jet Cooled by Suzuki ประมาณเนี้ยเห็นปะเรียกได้ว่าเป็นรถนอกกระแส ที่ผมบอกเลยนะฮะว่า น่าจับตามองอีกหนึ่งคัน ก็ถือว่ายังหนักอยู่นะรถคันนี้
หนักอยู่ครับยังเป็น
แต่ต้องมาลองดูว่าเขาจะวิ่ง ได้เวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวติดกล้องที่หน้ารถด้วย
ได้ครับ
ดาวดวงใหม่ของ 2T MotoBike
นี่
ถ้าพูดว่าดาวดวงใหม่ของวงการเดี๋ยวก็หาว่าแม่งโม้แม่งขิงเกินไป
ใช่
เอาเริ่มจากจุดเล็กๆก่อนจากช่องก่อนก็อยากจะ present นำเสนอรถนอกกระแสให้ทุกท่านได้ดูกันนะฮะเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่า
เข้าไปเลยพี่
ใช้ได้เหรอ
แปลกไหมแปลกไหม
ฮะ
แปลกไหม
มันดูแปลกๆอ่ะ แต่ถ้าขับผมว่าไปได้มากกว่านี้นะอาจจะทำให้มันคล้ายๆโนวาผมว่ามันจะดูสูงไปนิดนึง
อืม
ดูความแตกต่างของเขาเลย ดูดีบางคนมีรถอยู่ในมือจอดอยู่ในเล้าไก่จอดให้ผักขึ้นหรืออะไรเนี่ยลองมาปั้นดูเพราะว่าดูแล้วก็
อืม
น่าจะไม่ได้ ใช้งบเยอะเหมือนรถในกระแสเพราะว่า มันเป็นรถนอกกระแสที่คนเขาไม่ค่อยเล่นกันผมก็เลยคิดว่าถ้าสมมติว่าเราลองมาเล่นรถที่แบบไม่ค่อยมีคนเล่นก็ อะไรแล้วพวกนี้บางส่วนอาจจะแพงบ้างอาจจะหายากแต่ว่า ไม่รู้ว่ะต้องลองดูอ่ะ
อย่างนอกกระแสนี่ฮอนด้าก็อะไรโนวาใช่ไหม
โนวาที่เราทำ
แล้วยามาฮ่า
ยามาฮ่า
นอกกระแส JR ปะ
ใช่ด้วย JR นี่ในแล้ว
ในแล้วเหรอ
ใช่ในกระแสแล้วถ้านอกกระแสจริงๆก็ ZR
อ๋อ ZR
Speed อะไรเงี้ย
Suzuki ก็
อากิระ
อากิระ
ใช่ มันมีอากิระ R อากิระ M อะไรพวกนี้ผมเคยทำเปิดตำนานไปแล้วลองไปดูแล้วกัน
อ๋อ
เปิดตำนานอากิระเคยทำไปแล้วนะ อันนี้ลักษณะเรียกว่าท่ออะไรเนาะท่อข้างปะ
ท่อข้างครับอย่างนี้ท่อข้าง
ท่อข้างดิ เดี๋ยวลองให้เองขี่นะ
ได้ครับได้
พี่ยังเขาเรียกว่าไม่อยากขี่เพราะว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทองดีโชว์ฝีมือด้วย
อืม
ใช้ได้ใช้ได้ถือว่าน่าขับน่าขับขอคุยหน่อยนะว่าเป็นช่างรุ่นใหม่ทำไมถึงชอบ รถเก่าๆอย่างเงี้ย
เอ่อ
เพราะอะไรฮะ
มันมี story ครับ
อ๋อ
ใช่
แล้วทำไมถึงสนใจซูซูกิครับ
ก็เป็นรถที่ของบ้านเป็นรถของบ้านใช่แต่คันนี้เป็นคันใหม่ครับเอามาทำใหม่
อ๋อ แต่ที่บ้านเคยใช้
ใช่ครับ
อ๋อ ปกติเราจะเห็นเนาะรถในกระแสกัน
ใช่
อันนี้ผมแทบไม่ค่อยเห็นเลยนะ จริง น้อยไหมที่เขาจะมาทำแบบวิ่งสนามเงี้ย
น้อยครับ
เห็นไหมฮะ
เคยเห็นเมื่อเกือบ
พอ
ตั้งแต่ยังไม่เกิดเลยครับที่มีช่างทำ circuit
อ๋อ
ใช่ วิ่งรถรอบอะไรเงี้ย
แต่ถามสายแดกก็ยังเนาะ
ใช่ครับ
ก็รอชมแล้วกัน ถือว่าเป็นนั่นแหละครับเป็นช่างรุ่นใหม่ที่สนใจในเรื่องของ Suzuki Akira ดีนะสีสันแล้วก็จี๊ดจ๊าด
ปกติรุ่นใหม่นี่เขาทำเวฟหมดแล้ว
เอาหนีไปทำเวฟ4 วาล์ว110ทรงเชงอะไรเนี่ยที่เป็นกระแสอ่ะโธ่ ใช่ โอ้นี้มาเล่นนี่เลย เซ็ตทุกอย่างเองใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเขาทำทุกอย่างเองไงนะ มาคนเดียวเลยทำทุกอย่างเองหมดเลยเดี๋ยวรอดูว่ารถนอกกระแส จะวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่เพราะว่าอันนี้มันยังไม่ได้เป็นรถแข่งก็คือ เพิ่งค้นหา ของแบบนี้ต้องมีการวิจัยเสร็จถ้าเจอค่อยว่ากัน ถือว่าเป็นนั่นแหละ โปรเจกต์ที่ดีนะฮะสำหรับ 2T Motorbike เลยนะสุดยอด ชอบที่ความเป็นซูของเขานี่แหละ ความใจกล้า ที่จะทำ
หาที่ไหนล่ะคราวนี้
เมื่อกี้ที่เวลา
A few moments later.
Nice.
เรียบร้อย ถึงแต่กำคัดไม่ทัน
เอ้ยตายแล้ว ส่งไปให้แล้วก็ยังอยากจะดูอีกหมายความว่าไงเนี่ย คนที่ไหนคนจังหวัดอะไรพวกท่านเนี่ยหืม